พูดตลอดเวลาว่าแบบกรุงเทพจะดีกว่านี้ถ้ามีผังเมืองใช่ไหมผมก็คิดว่าเป็นอันนี้ผมจะพูดเรื่องกรุงเทพเป็นหลักผมเนี่ยจับพลัดจับผลูเหมือนฟังประวัติออส
ครับ
ผมมาอยู่กับเรื่องเมืองเนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ยผมมาอยู่กับเรื่องเมืองตอนปี 4สิ่งที่บอลเขียนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เมืองไทยไม่มีใครพูดเขาเรียกว่า urban study เป็นงานที่เรียกว่า urban study นะ ผมก็เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อืม
urban study เพราะผมไม่ได้อยากเรียนสถาปัตย์แล้วเราสมัยนั้นเราไม่มีทางได้เรียนหรอกเราไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นมีวิชาหนึ่งอาจารย์ว่าสอนเรื่อง human geography มันก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบได้เคยอ่านงาน
อ่า
geography ถ้าอยากอ่านงานฝ่ายซ้ายที่เกี่ยวกับเมืองเนี่ยให้อ่านเดวิดฮาร์วีกับมานูเอลคาสเตล
ครับ
มันเป็นนักทฤษฎีทางด้านเมืองเลย ผมก็เปิดผมก็ไม่มีนะจุฬาไม่มีหนังสือผมก็ไปยืมที่นิด้าแล้วนะผมเรียนโทไทยศึกษาที่จุฬาวันนี้ไอ้มานูเอลคาสเตลเนี่ยผมก็ไปอ่านโหมันมหัศจรรย์มากมันพูดถึงเมืองกับทุนนิยมมันพูดถึงแบบคนจน
อือฮึ
อืม
ในเมืองอะไรเงี้ยผมก็มหัศจรรย์มาก
นะครับเนี่ย
คาสเตลเนี่ยมันเป็น นักศึกษาชาวสเปนมันไปเป็น มันหนีนายพลฟรังโกเป็นนักศึกษาแบบเนี้ยพวกสามกีบนี่เลยอ่ะมันหนีภัยไปอยู่ฝรั่งเศส
อืม
อืมอืม
แล้วมันไปเรียนจบที่ฝรั่งเศส
ครับ
ไปเรียนจบที่ฝรั่งเศสแล้วก็ มันก็ไปเรียนกับอาจารย์ของมันสองคนคืออลันตัวเรนที่ทำแบบด้านแบบการเคลื่อนไหวของประชาชนกับอีกคนหนึ่งชื่อองเดเลอเฟฟซึ่งตอนนี้เพิ่งมาดังจริงๆมันเป็น พรรคคอมมิวนิสต์เก่าแล้วไอเนี่ยมันเป็นนักวิชาการที่พูดเรื่องเมืองเยอะมากในฝรั่งเศสโดยที่
อืม
ตอนที่มันเริ่มสนใจเรื่องเมืองที่มันเก่งเนี่ยเพราะว่าเดิมมันเคยขับแท็กซี่มันรู้เรื่องเมืองจากการที่มันไปเป็นแท็กซี่
<chuckles> อ๋อ
อาจารย์ของคนนี้ตอนหลังมันย้ายไปอยู่ที่ อเมริกามันเปลี่ยนวิธีคิดจากยุคชิคาโกคือเขาวิจารณ์ในพวก
ครับ ครับผม
urbanism แต่ว่าเขาไม่ใช่สายดีไซน์ผมก็ฝันจะไปเรียนกับเขานะจนเรียนใบแรกที่ผมได้ทุนไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากไปเรียนสาขานั้นคือมันวนไปสมัครผม3รอบผมอยากทำเรื่องการ
ครับ
ไล่รื้อชุมชนที่บ้านครัวสาขาสังคมวิทยาแบบที่ออสเรียนนี่แหละสังคมวิทยา เขาก็ส่งกลับมาบอกจะให้ไปฝึกให้ไปเรียนในการพัฒนาไหมผมก็อ่ะโอเค เขาก็เวียนอีกเขาไม่ทิ้งเขาเวียนอีกจนกระทั่งสุดท้ายมาลงในสาขาวิชาชื่อ Land Economy ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งคืออะไรวะการปกครองท้องถิ่นเนี่ยอังกฤษเนี่ยผังเมืองมันอยู่กับท้องถิ่น ผมก็กลับมาเป็นอาจารย์เนี่ยตอนแรกก็จะสมัครผังเมืองเหมือนกันก็ไปสัมภาษณ์เหมือนกันแต่
อืม
ดูแล้วไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่งานแรกที่ผมสมัครเนี่ยอยู่ริชาร์ดแอลลิสเลยนะแต่ผมนี่ไม่รู้เรื่องก็เขาก็ชวนไปสมัครเฉยๆก็ ไปเขาก็บอกไปสอนหนังสือดีกว่าเพราะว่าผมพูดอะไรแล้วไม่ได้เป็นไปในทางที่เขาจะพัฒนาที่ดิน ผมก็เข้ามาในอัตราเรื่องการปกครองท้องถิ่นเพราะว่าผมสอนการปกครองท้องถิ่นอังกฤษได้
อืม
ทีนี้จากนั้นมาก็
อืม
เขาก็บอกให้ผมไปเรียนต่อด้านเนี้ยด้านผังเมือง ไม่ใช่คือเขาต้องการพัฒนาวิชาชื่อการเมืองนคร แล้วผมเป็นคนแรกที่จบเรื่องการเมือง
อืม
อืม
นครแต่ว่าการไปเรียนการเมืองนครเนี่ยมัน มีทางเลือกอยู่ว่า จะเรียนยังไงระหว่างไปเรียนรัฐศาสตร์ ซึ่งการเมืองนครเนี่ยมันจะไม่มีมันไม่ค่อยสอนเพราะมันส่วนใหญ่เขาเรียนการเมืองระดับชาติกลับไปเรียนในคณะผังเมือง
อืม อืม
อยู่ในสถาปัตย์เพราะว่าจะได้ไปคลุกคลีกับไอ้พวกนักผังเมืองทั้งหลายนี่แหละ ผมก็เลยไปเรียนเมือง
อืม
นะฮะผมก็เลยไปอยู่ในคณะเนี่ยคณะสถาปัตย์แต่ว่าอยู่ภาควิชาการวางผังแผนและภาคเนี่ยที่เบิร์กลีย์นะครับซึ่งเป็น school ที่ใหญ่มากที่นั่นผมเนี่ยเสียดายมากรู้งี้ผมยอมช้าอีกปีหนึ่งดีกว่าเพราะตอนเอกผมก็เรียนช้าอยู่ดีรู้งี้ผมเรียนโทช้าอีกปีเพราะว่าคุณมาบังคับไปเรียนเอกไงผมเลยต้องต่อรองว่าผมขอเรียนโทแล้วไปสอบเข้าผมไม่งั้นผม
ครับ <chuckles> อืม
อืม
เป็นนักเมืองอเมริกาแล้วเนี่ยเล่าว่าสมัยที่ผมเรียนเนี่ยก็คือ1998นะฮะ1998ไปถึงไปเรียนเนี่ย ผังเมืองมันเป็นหนึ่งในภาควิชาในคณะที่ชื่อว่า
อืม
environmental design ใน environmental design เนี่ยการออกแบบสิ่งแวดล้อมมันมีผังเมืองมันมี
อืม
landscape แล้วก็มี city and regional planning โทเนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยในนั้นนะครับมีประมาณ5
อืม
field มั้งผมจำไม่ได้ มันมี land use planning อันนี้เรียนแบบ land use urban design ไอ้พวกนี้ก็จะเท่กว่าชาวบ้านเพราะแม่งมีโต๊ะให้วาดรูป
อ่า
<chuckles>
<laughs>
Community development อันนี้ผมเรียน community development แล้วก็ international planning นะครับน่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ housing